สวัสดีครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อมุม หลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอ ศรีสะเกษเป็นเหรียญนักกล้ามครับ ที่เรียกว่าเหรียญนักกล้าม เพราะว่า ท่อนแขน สรีระโดยเฉพาะแขนบ่าเนี่ย มีลักษณะนูนอวบเหมือนมีกล้ามเนื้อ เลยเรียกว่าเหรียญนักกล้าม หลวงพ่อมุมนะครับ ปี 2517 พ.ศ. 2517 เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดง ในเหรียญเนื้อทองแดงเนี่ยอยากจะแนะนำว่าเพื่อนๆต้องจำสีลมก่อนเบื้องต้น เราหยิบขึ้นเหรียญขึ้นมาหนึ่งเหรียญเนี่ยเราจะเห็นสิ่งแรกคือสีของการลมผิวเหรียญ เหรียญเนื้อทองแดงเนี่ยส่วนใหญ่จะลมอมน้ำตาลนะ น้ำตาล ลมน้ำตาล นะครับ ถ้านวะเนี่ยเราดูข้างเลย ข้างจะไม่มีการลม จะออกเป็นสีทองแดงสีพิงโกนวะ แต่นี่จากการตัดจะมีการลมเป็นลมน้ำตาล นะครับ เป็นลมน้ำตาลทองแดง เลือกบล็อก ที่ ไม่ปรากฏกากจะดีกว่านะครับมันมีเหรียญที่เป็นบล็อกกาก แต่เราเลือกที่ไม่มีกากบริเวณแถวแถวปลายไม้เนี่ย จะดีกว่านะครับ ดูเหรียญที่มีความคมเช่นเสี้ยนพื้น เหรียญ ที่ปรากฏเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยครับเนี่ยเสี้ยนพื้นอย่างเงี้ย เลือกดูเหรียญที่มีเสี้ยนพื้นอย่างเงี้ยเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย รายละเอียดของเสี้ยนพื้น มีความแห้งของเหรียญอย่างเงี้ย จะมีโอกาสได้เหรียญแท้ ดูโค้ดลึกๆตอกเห็นไหมครับเนี่ยเสี้ยนพื้นดูโค้ดเนี่ย โค้ดคมๆ ตอกแรงๆอย่างเงี้ยเนี่ยเสี้ยนพื้นจะปรากฏเยอะเห็นไหมครับ บล็อกหน้าเนี่ย เราเลือกเหรียญที่มีเสี้ยนพื้นเยอะๆนะครับ ส่วนเรื่องปิ้นเนี่ยเหรียญประมาณยุคหนึ่งกว่าเนี่ย เจาะรูใส่ห่วงเนี่ยมีปิ้นแทบจะทุกเหรียญนะ เลือกดูเหรียญที่มีเสี้ยน โดยเฉพาะหลังบล็อกหลังเนี่ย จะมีรอยจาน เลือกดูรอยจานที่มีน้ำหนักเบาๆมือนิดหนึ่ง แล้วก็เขียนหวัดๆเขียนหวัดๆนะจะได้เหรียญแท้หน่อย ส่วนใหญ่ผมเจอเหรียญเนี่ยเหรียญแท้ตัวหนังสือมันจะไหลๆแบบเนี้ยนะปั๊มหนังสือไหลๆเนี่ยไม่ค่อยเก๊ ครับ นะไม่ค่อยเก๊เลือกดูลมแล้วก็เลือกดูหนังสือไหลๆไว้อย่างนี้ นะครับ ตัวตัดก็เป็นหลัง 2,500 เนี่ยใบตัดครึ่งใบนะเรามีรอยหัก เราจะได้เหรียญแท้จำใบหน้าพระแม่นๆอย่าให้เพี้ยนนะครับมีความลึก คมเห็นไหมครับลึกแล้วก็คม ตาลึกคม ผิวพรรณเห็นไหมครับ ผิวพรรณเนี่ย ช่างเขาแกะบล็อกรายละเอียดค่อนข้างที่จะ มีรายละเอียดคมนะมีส่วนลึก ยิ่งโดยเฉพาะเหรียญที่ไม่ได้ใช้แบบเหรียญตัวอย่างเนี่ยจะเห็นออกไซด์อย่างเงี้ยออกไซด์อย่างเงี้ยช่วยให้เราพิจารณาความเป็นเหรียญแท้ได้เยอะ เหรียญมีราคาหน่อยก็จะมีเก๊นะหลักพันกลาง ในเนื้อทองแดง โอเคครับ